ไปดูคู่เปิดรายการวันนี้ครับฝ่ายแดงก็คือสามพรานศักดิ์ศรีผึ้งครับ วันนี้จะพบกับแจ็คสยามอ.อรรถพงศ์กรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคุณสนธยาไพรอนันต์ขอบคุณครับ
ครับและเพื่อเป็นเกียรติกับนักมวย
ท่านผู้ชมครับ สำหรับผู้ที่ขึ้นมอบมาลัยเป็นกำลังใจแก่นักชกคู่แรกนั้นก็คือคุณชัยยูนชนะเทพผู้จัดการเบลล่าคาเฟ่ประวัติคู่มวยนั้นคุณสุภรนันท์เชิญครับ
ค่ะสำหรับมุมแดงนะคะ ได้แก่สามพรานศักดิ์ศรีผึ้งค่ะ น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 113 ปอนด์ชื่อจริงคำตันเวียงนนท์เป็นคนอำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ปัจจุบันอายุ 19 ปี ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 47 ครั้ง ชนะ 35 ครั้ง แพ้ 9 ครั้ง เสมอ 3 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกแพ้คะแนนดีเซลเล็กสิทธิ์ JR ที่เวทีมวยสยาม ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือกำนันเฉลียวศรีผึ้งค่ะสำหรับมุมน้ำเงินนะคะ ได้แก่แจ็คสยามอ.อัครพงษ์น้ำหนักชั่งเมื่อเช้านี้ 113 ปอนด์ชื่อจริงระพีพงษ์วิเศษนคร เป็นคนอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์ ปัจจุบันอายุ 17 ปีค่ะ ชกมวยมาแล้วทั้งหมด 40 ครั้ง ชนะ 36 ครั้ง แพ้ 4 ครั้ง ครั้งสุดท้ายที่ชกชนะน็อกยกที่ 2 กับเก่งกล้าอ.อุคุณธรที่เวทีราชดำเนิน ผู้จัดการและหัวหน้าคณะคือคุณนเรศอิ่มเพชรค่ะ
ท่านผู้ชมครับ เพื่อเป็นการส่งเสริมแม่ไม้มวยไทย บริษัทไทยนครจำกัดครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะปวดท้องจุกเสียดแน่นมอบเงินสดให้แก่นักชกที่นำแม่ไม้มวยไทยมาใช้ครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอยน็อกคู่ต่อสู้ได้รับเงินสดเป็นสวัสดิการ 10,000 บาท จระเข้ฟาดหางครับแอนตาซินจ่าย 30,000 โชคและเกิดบาดแผลแตกมีค่ารักษาพยาบาลเข็มละ500 บาทจากแอนตาซินนะครับแอนตาซินยารักษาโรคกระเพาะอาหาร เดียวจะก้าบามปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกช้ำบวมครับมอบเงินสดแก่นักชกที่ชกดุเดือดคนละ 2,000 และเอสโซลูป XD3 ฝาดำน้ำมันเครื่องสำหรับรถบรรทุกมอบเงินสดให้แก่นักมวยที่ชนะน็อกคู่ต่อสู้ได้เป็นเงินสด 5,000 บาทครับ
ครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ ก็ วันนี้มวยคู่เปิดรายการเป็นมวย รุ่นกระทงนะเขาบอกรุ่นกระทง รุ่น 113 ปอนด์ ฝ่ายแดงสามพรานศักดิ์ศรีผึ้ง ดูแล้ววันนี้รูปร่างก็เตี้ยกว่านักชกฝ่ายน้ำเงินแจ็คสยามอ.อรรถพงษ์ สามพราน เป็นนักมวยอยู่ จังหวัดอุดรธานี แต่ก็มาอยู่กับกำนันแหนบทองกรรมการแสงเฉลียวศรีผึ้ง ซึ่ง ก็น้ำเลี้ยงดีครับนักชกฝ่ายแดง ส่วนน้ำเงินก็ไม่เบาเหมือนกันครับเป็นนักชกจากจังหวัดบุรีรัมย์ อายุอานามตอนนี้ทั้งคู่นักชกฝ่ายแดง19น้ำเงิน17ถ้าดูถึงกระดูกมวยแล้วฝ่ายแดง47ครั้งแหมเตะซ้ายเข้าไปดังเพี้ยทีเดียว ฝ่ายน้ำเงินนั้น40 นกแลประยุทธ์สายคำไปสืบไปเสาะไปสัมภาษณ์มา นักชกฝ่ายแดงสามพรานศักดิ์ศรีผึ้ง บอกว่าซ้อมมาดีเตรียมตัวมาสู้เต็มที่ แพ้ชนะวันนี้มีลุ้นครับ ส่วนแจ็คสยามวันนี้ออกตู้ครั้งแรก ในชีวิตนะครับ ก็จะใช้ความพยายามเอาชนะให้ได้ แล้วก็ขอให้แฟนหมัดมวยชาวบุรีรัมย์ ถิ่นบ้านเกิดเนี่ยช่วยเชียร์กันหน่อย ข้อมูลโดยประยุทธ์สายคำนกแล ประชาสัมพันธ์วิลล่าคาเฟ่ดาราคาเฟ่ JR พลาซ่าที่ดาวคะนอง โชว์พิเศษที่วิลล่าคาเฟ่คืนนี้พบกับสุรชัยสมบัติเจริญ 7 พฤศจิกายน กิ่ง พัทราทิวานนท์ปะทะกับสุรชาติสมบัติเจริญ และที่ดาราคาเฟ่ 3 พฤศจิกายนวันลอยกระทงพบกับสดใสรุ่งโพธิ์ทอง ส่วนเมื่อสักครู่นี้กำนันแสงเฉลียวก็ฝากข่าวกันมา บอกว่าวันลอยกระทงที่ 3 เดือนพฤศจิกายนเนี่ย ที่วัดนคร ชื่นชุ่ม พุทธมณฑลสาย 4 ตำบลกระทุ่มล้มอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐม ก็จะมีงานลอยกระทงส่งเสริมวัฒนธรรมประจำปีประเพณีลอยกระทง จัดโดยกำนันแสงเฉลียว ก็มีมหรสพมากมายตั้งแต่ 13 นาฬิกาเป็นต้นไป หมดยกที่ 1ครับท่านผู้ชมครับศึก100 ปี บุญวาทมหากุศลวันอังคารที่ 3 พฤศจิกายนนี้ที่โรงเรียนบุญญาวาสวิทยาลัยจังหวัดลำปางโดยสจ.ทรงพลแปงเสนจัดรุ่งจรัสพิชิตมารพบกับสมิงเอก จันทุ่งยังและก็มูคู่ประกอบรายการอีก15 คู่ด้วยกันครับ มาดูยกที่ 2ครับท่านผู้ชมครับ นักชกฝ่ายแดงสามพรานศักดิ์ศรีผึ้งครับ วันนี้เจอกับแจ็คสยาม แจ็คสยามวางแข้งซ้ายต่อยซ้าย เตะซ้ายโดนโต้ด้วยแข้งขวาของ นักชกฝ่ายแดงสามพรานเตะขวาไป วางแข้งซ้ายไปอีกแล้วแจ็คสยาม เตะซ้ายไปทีต่อยซ้ายไปทีต่อยซ้ายไปทีนึง เตะซ้ายต่อยซ้าย แก้ไม่ตกทีเดียวครับทางด้านของสามพรานศักดิ์ศรีผึ้ง แจ็คสยามต่อยซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายไปทีนึงโดนโต้ด้วยแข้งขวา สามพรานเตรียมดักด้วยแข้งขวาครับถีบขวายันไปอีกแจ็คสยามเตะซ้ายไม่โดน วางแข้งขวาไปอีกแล้วทางด้านของสามพราน สามพรานศักดิ์ศรีผึ้ง นักชกฝ่ายแดง แจ็คสยามน้ำเงินแจ็คสยามเตะซ้ายไปโดนหมัดซ้ายเตะซ้ายไปทีหนึ่ง เตะซ้ายมาต่อยซ้ายไปทีนึงโดนโต้ในหมัดขวาแล้วก็ศอกขวาสั้น สามพรานคอยตั้งรับครับเก่งหมัดขวาไว้แน่นทีเดียวเตรียมสวนแล้ว วางแข้งซ้ายมาแจ็คสยาม วันนี้น้ำหนักเท่ากัน113 ปอนด์วางแข้งขวาไปแล้วสามพรานเตะขวาไปทีหนึ่ง สามพรานก็ไม่กลัวแจ็คสยามก็ไม่กลัว ไม่กลัวก็เลยสนุก กรรมการสนธยาภายนันให้สัญญาณว่าต้องชกแล้ว วางแข้งซ้ายไปแจ็คสยามโดนโต้ในหมัดซ้าย ต่อยขวาไปทีแต่ซ้ายไปทีไม่โดนครับ วางแข้งขวาไปอีก สามพรานสามพรานเตะขวาแจ็คสยามต่อยซ้าย เตะขวาไปทีหนึ่ง สามพรานถีบซ้ายเหวี่ยงมากระชากตีด้วยเข่าซ้าย ตีเข่าซ้ายไปทีหนึ่ง วางแข้งขวาไปเต็มๆครับสามพรานศักดิ์ศรีผึ้ง แจ็คสยามก็เก่งหมัดซ้ายไว้ มีแข้งซ้ายกับหมัดซ้ายสกัดการบุก ของทางด้าน สามพราน นักชกฝ่ายแดง หมดยกที่สอง
ชมศึกเจ้ามวยไทยครับก่อนชมยก3ชมภาพช้าของยกที่2ครับ หมัดซ้ายของแจ็คสยามนั้นพยายามทำหน้าที่อย่างดีที่สุดนะครับ ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองหัวหน้าพรรคความหวังใหม่ ขอเชิญพี่น้องประชาชนร่วมรับฟังการเสวนาในหัวข้อเรื่องทำอย่างไรให้อุบัติภัยน้อยลง วันพรุ่งนี้ครับวันที่1พฤศจิกายนที่ห้องพานุรังสีโรงแรมรอยัลริเวอร์เชิงสะพานกรุงธนหรือสะพานสังฮีนะครับ มีผู้ร่วมเสวนาพันตำรวจเอก พลตำรวจเอกสล่างบุญนาคครับพลตำรวจโทธงชัยชัยลักษณ์นายสมิทธรรมสโรจน์นายรพินจารุดุลและรองศาสตราจารย์พูนศักดิ์วรรณพงศ์น่าสนใจนะครับทำอย่างไรให้อุบัติภัยน้อยลงเชิญฟังพรุ่งนี้ที่ห้องพานุรังสีโรงแรมรอยัลริเวอร์เชิงสะพานสังฮีครับ
ครับท่านผู้ชมครับมาชมยกที่3ครับ ดูแล้วเมื่อยกที่แล้วนั้นทางด้านของแจ็คสยามนั้น ก็ ดูจะได้น้ำได้เนื้อนิดหน่อยครับวางแข้งขวาไปอีกแล้วโดนโต้ในแข้งขวาของสามพราน แจ็คสยามเดินจี้เข้าไป วางแข้งซ้ายสามพรานเตะซ้ายสกัดไว้ สยามเตะขวาอีก สามพรานเตะขวาไป แจ็คสยามขยับแต่ไม่ทำอะไรต่อยซ้ายไปโดนแข้งซ้ายของแจ็คโดนแข้งซ้ายแข้งขวาของสามพราน แจ็คสยามเตะขวาโดนโต้ด้วยหมัดขวาเข้าไปเซถลาไป สามพรานเตะขวาไปอีก วางแข้งซ้ายต่อยซ้ายโดนโต้ด้วยแข้งซ้ายอีกทีหนึ่งทางด้านของแจ็คสยามครับ สามพรานเตะขวาไปอ้าวเตะเข้าแล้วตัวเองล้มลงไป แจ็คสยามเตะขวาไปอีกสามพรานเตะขวา แจ็คสยามเตะขวาต่อยขวาไปทีหนึ่ง ตอนนี้สามพรานมาตั้งรับก็เป็นส่วนใหญ่แล้ว แจ็คสยามน่ะเดินวางแข้งขวาวางแข้งซ้าย สามพรานยังไม่ตอบโต้เตะขวาไปโดนจับขาไป วางแข้งซ้ายไปโดนต่อยด้วยขวาเข้าไป ทางด้านของสามพรานเตะขวา มาโดนหมัดขวาของสามพรานเข้าไปเซถลาไปเลย เตะขวาไปทีหนึ่ง สามพรานเตะขวาตัดผ่านล่างไม่โดนครับ แจ็คสยามเตะซ้ายต่อยซ้าย สามพรานเตะขวามา แจ็คสยามต่อยซ้ายต่อยเตะขวาไปอีกทีหนึ่งเตะขวาไปอีกทีโดนเตะ ถีบยันไว้ แลกกันคนละหมัดครับ ขวาแข้งขวาไปอีกแล้วสามพราน แจ็คสยามเตะขวามาโดนแข้งขวาเข้าไปเต็มท้องเลยแจ็คสยามก็เตะซ้ายไปเหมือนกัน หมดยกที่สาม
วันนี้เราเปิดรายการด้วย มวย113 ปอนด์ครับแต่ต่อยกันรุนแรงและรวดเร็วนะครับ ขอเชิญร่วมงานฌาปนกิจศพคุณพ่อรุนแป้นละม่อมครับณ เมรุวัดจันทร์ประดิษฐารามซอยเพชรเกษม 48 แขวงบางด้วนเขตศรีเจริญกรุงเทพมหานครวันนี้ครับเสาร์ 31 ตุลาคมเวลา 17 นาฬิกา พระเดชพระคุณท่านสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์วัดปากน้ำภาษีเจริญเป็นองค์ประธานนะครับและผมขอเพิ่มเติมนะครับว่าในการรับฟังการเสวนาหัวข้อเรื่องทำอย่างไรให้อุบัติภัยน้อยลงวันพรุ่งนี้ที่ห้องพานุรังสีโรงแรมรอยัลริเวอร์เชิงสะพานนี้นั้นเริ่ม 13:30 น.ครับท่านร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงรองหัวหน้าพรรคความมั่นใหม่ฝากเรียนเชิญทุกท่านนะครับ
มาชมยกที่4ครับท่านผู้ชมครับ นักชกฝ่ายแดง สามพรานศักดิ์ศรีผึ้ง น้ำเงินแจ็คสยามอ.อัตพงศ์ครับ แจ็คสยามมาเดินวางแข้งซ้ายต่อยซ้าย เตะซ้ายไปทีหนึ่ง สามพรานวางแข้งขวาไป สยามต่อยซ้ายโดนโต้ในหมัดขวา เตะขวาไปทีต่อยซ้ายต่อยขวา โดนโต้ในแข้งขวาโอ้ยตอนนี้ ทางด้านของแจ็คสยามหันมาเล่นหมัดแล้วต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง ต่อยซ้ายไปทีหนึ่งเตะซ้าย โดนโต้ในแข้งขวาครับต่อยซ้ายต่อยขวาที่หน้าต่อยซ้ายต่อยขวาโอ้ยตกล่วงไม่ล่วง โดนถีบยันไว้อีกครับ ต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง โดนสามพรานเตะขวาไป สยามต่อยซ้ายต่อยซ้ายโดนเตะขวาไป ต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง สยามต่อยซ้ายโดนแข้งขวาสกัดของสามพราน แจ็คสยามน่าจะได้หมัดในตอนต้นๆตอนนี้เจอแข้งขวาไปอีกแล้วเข้าล่องพอดี วางแข้งขวาไปอีกทีหนึ่ง แจ็คสยามยิ้มครับ สามพรานคอยรับอย่างเดียวครับ ไม่ได้เดิน คอยโต้ไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ ต่อยซ้ายต่อยขวาไม่โดน สามพรานวนออกมาแจ็คสยามต่อยซ้ายโดนโต้ในหมัดขวาแจ็คสยามต่อยซ้ายไปทีฟันศอกขวาไปทีครับสามพรานแล้วก็ไม่ตามวางเตะขวาไปทีหนึ่ง สามพรานไม่ค่อยขยันครับ ชกแบบตั้งรับอย่างเดียว วางแข้งซ้ายเป็นแจ็คสยาม สามพรานถีบขวายันไว้อีก เตะขวาไม่โดนจั่วลมเป็นหลัก สนธยาไปนั้นแยกออกมา โดนแข้งขวาไปทีแจ็คสยาม โอ้ยขวานี่โดนเต็มๆครับแจ็คสยาม โดนเต็มพุงเลย พอแล้วหมดยกที่สี่
ท่านผู้ชมครับศึกเจ้ามวยไทยคู่แรกนั้นเป็นการพบกันระหว่างสามพรานศักดิ์ศรีผึ้งทางมุมแดงหันหลังนะครับ ผู้จะเดินเข้ามาพยายามที่จะเข้าทำก็คือแจ็คสยามอ.อรรถพงศ์ครับ เขาจะได้ใน10ฐานบกรุ่น 10/20 พร้อมครอบครัวนะครับร่วมงานเลี้ยงสังสรรค์ประจำปีที่สโมสรทหารบก4เสาเทเวศวันนี้แหละครับ แดดร่มลมตก 16 นาฬิการ้อยเอกสุรัตน์รัตนสังฝากเรียนเชิญมานะครับ แล้วก็ชมมวยสนุกครับ ต้องขบเคี้ยวอาหารว่างไปในตัวครับเมล็ดแตงโม M16 มีทั้งซองละ5 บาทและก็ซองละบาทถูกหลักอนามัยนะครับผ่านการคัดเลือกมาเป็นอย่างดีแล้วรสชาติถูกปากและถูกใจครับ ข้าวสารต้องภายใต้เครื่องหมาย M16 นะครับ มีจำหน่ายตามร้านค้าทั่วไปครับ
มาชมยกสุดท้ายครับท่านผู้ชมครับยกที่5นักชกฝ่ายแดงสามพรานศักดิ์ศรีผึ้ง น้ำเงินแจ็คสยามอ.อรรถพงศ์ครับ แจ็คสยามเดินไล่บี้เหมือนยกที่แล้วแหละครับพอตอนยกต้นยกเนี่ย ก็ประเคนด้วยหมัด วางแข้งซ้ายต่อยซ้าย ดูขาจะเจ็บนะทางด้านของแจ็คสยามเนี่ย สามพรานก็ประคับประคองตัวไม่ค่อยโต้ตอบเท่าไหร่นะครับ แจ็คสยามต่อยซ้าย ไม่ค่อยต่อยบรรดาเซียนหมัดมวยก็อยากจะเชียร์ให้แจ็คสยามใช้หมัดให้เป็นประโยชน์ สามพรานเนี่ยต่อยระวังตัวเหลือเกิน ตีกองเชิดแล้ว ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยซ้ายไปทีต่อยซ้ายไปทีนึง โดนโต้ด้วยแข้งขวา แจ็คสยามแก้แข้งขวาไม่ได้ครับโดนเข้าเต็มร่องตลอด เข้าร่องทีเดียวครับ เตะเข้าร่องตลอดนี่ เจอไป ตลอด5 ยกนี่ลำบากเลยครับ ต่อยซ้าย เก็บให้ได้จะเก็บได้หรือเปล่าต่อยซ้ายไปทีหนึ่ง วางแข้งขวากันไว้เข้าร่องไปอีกแล้วสองแข้ง เอาต่อยซ้ายไปทีหนึ่งโดนเข่าซ้ายกันไว้อีก แจ็คสยามต่อยซ้าย เดี๋ยวต่อยเดี๋ยวพอเดี๋ยวผ่อนลำบากกัน ถ้าอย่างนี้น็อกลำบาก ถีบกันยันไว้อีกไม่ให้เข้า ต่อยซ้ายไปอีกทีหนึ่งแจ็คสยาม ปีกองน่าเชิดแล้ว ต่อยซ้ายต่อยขวาไม่โดนครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันครับแจ็คสยามนี่หายใจทางปากแล้ว ต่างฝ่ายต่างผ่อนแล้วครับเพราะสู้กันมา4 ยกเต็มๆใกล้จะหมดยกสุดท้าย ยกเข้าไปแล้ว ฟันศอกเล่นหมดยกสุดท้ายครับ เดี๋ยวคงได้ทราบนะครับว่าใครจะได้รับการชูมือ กรรมการสนธยาภายนันรับคะแนนจาก ปิยะเหลงสุดใจ วิทูลภายนันคนสุดท้าย แล้วก็แน่นอนครับ ฝ่ายแดงคือ สามพรานศักดิ์ศรีผึ้งชนะคะแนนแจ็คสยามอ.อรรถพงษ์เดี๋ยวชมคู่ที่2ครับ
ถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ นึกถึงมวยเก่า นึกถึงมวย OG